สวัสดีครับ เรามากันถึง อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ อี พี นี้เราจะพามาดูกันในงาน Yamaha Pro Fishing Thailand นะครับ และด้านหลังนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็นเรือ Pong Marine ยี่สิบอะครับน้อนๆมดกัดขา และเรือ Pong Marine ยี่สิบ ของเรานะครับ ได้มาโชว์ตัวในงานนี้ด้วยครับ นี่ครับดูด้านหลังเลย แล้วเราก็ได้ติดสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นทีม Pro Fishing ที่ได้ร่วมกับ Yamaha นะครับ แปะอยู่รอบๆเรือเราเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะไปดูรอบๆเรือกันเลยครับ ไปกันเลยครับ let's go ก็ได้ชมตัวเรือกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยแจ๋วไหมล่ะครับ ถ้าถูกใจใครหลายๆคนเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถทักเพจ Pong Marine มาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีกิจกรรมการแข่งตกปลานะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับ Let's go ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน บ้านเหลืองจันทร์อุปกรณ์ตกปลาครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกซื้ออุปกรณ์กันนะครับ Let's go ครับ เข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะมาซื้อสาย พี อี กันนะครับ
ทำไมต้องซื้อเพิ่มด้วย
เพราะว่าสายเดิมครับ ไม่พอครับ มันขาดไปเยอะเลยครับ เออ มีเยอะมากเลยครับ สามร้อยเมตร น่าสนใจนะครับตัวนี้ เป็นสายของชิมาโน่นะครับ ชิมาโน่แกปเปอร์ Made in Japan นะครับ อุ้ย อันนี้จบแน่ ดูดิโคตรสวยอะ ได้รอก Shimano Stradic ซี สามพัน กับสาย พี อี มาครับ สาย พี อี Shimano Grabber P เป็น พี อี หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์การมัดสายช็อค ไม่มีอะไรยากครับ นี่ครับรอกครับ เป็น Stradic Shimano Stradic ซี สามพัน ครับ ตัวใหม่เลยครับตัวนี้
สุดยอดเลยครับ
ส่วนคันที่ใช้นะครับ เป็นคันเรียวโกะ เป็นคันเรียวโกะบอร์โดเล่โอเค รู้ชื่อแล้ว หลังจากซื้อมานานยังไม่รู้ชื่อสักทีตอนนี้เราก็มาที่งานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเอาเรือลงนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นของจริงนะครับ บอกเลยครับ เบ็ดใหม่ผมโคตรโหด และนี่ก็จะเป็นปลาที่จะได้รางวัลนะครับ มีปลาอินทรีครับ ปลาอินทรีเหมือนเดิมครับ อินทรี แล้วก็มีปลาช่อนทะเลครับผม แล้วก็มีปลาสละครับ นี่ปลาสละ แล้วก็มีปลาโฉมงามครับ
ป้ายไปไหนล่ะครับ
ปลาอยู่นี่ครับ
อ้อ
แล้วก็มีนี่ครับ ผมได้รางวัลนี้แน่นอนครับ ปลาที่สั้นที่สุด ยา
เป็นปลาอะไรเหรอครับ
ยังไม่รู้ครับ แต่คิดไว้ในหัวเป็นปลาลูกปลาเก๋าครับ
จริงเหรอครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ต่อจากนี้ของจริงแน่นอน
ไปเรือลำไหนครับ
นั่นเลย ปองมารีนยี่สิบ เรือดี เหมาะกับคนดีๆอย่างผม แน่นอนอยู่แล้ว
ตามผมตามเพจอยู่ตลอดนะ
ครับ นี่ เอฟ ซี
ห้าแสนห้าไปลุงลำนี้
เราเจอเอฟซี ครับ
ฮะ
ห้าแสนห้า
อะไรนะ
ห้าแสนห้า
เอาถ้าห้าแสนห้านะทุกคนลงน้ำไปกลับไปเลยเอาเรือทิ้งไว้เนี่ย เอาหมายเลขบัญชีมา
ของจริงครับของจริง ดูดิน้ำโคตรตื้นโหดโหดโหด อุ๊ย
เหยื่อวิ่งมาแล้วเบาด้วย
น่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดจริงด้วย
มันกัดเหยื่อกระเด็นเลยน่ะ
เออเออซุ้มนะ
นี่ เมื่อกี้ปลากัด กัดโหดมากเลยสามสี่ครั้งเลย แต่ว่าทิ้งรอยไว้ให้ ไม่ติดเบ็ดมา
อุ้ย โดนดิ
จริงไหมเนี่ย
โดน
โดนหินน่ะ
ปลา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 
หลวงพี่นะ
อุ้ยอุ้ย ไอเก๋าไอเก๋า เดี๋ยวใส่สามทางก่อน เบบี้ฟิต
ยื้อหน่อยยื้อหน่อยยื้อหน่อย
เฮ้ยนั่นมันเก๋าสายบัว
มีมีมีปล่อย
สายบัวสายบัว
ปล่อยลงไปลึกหน่อยแล้วค่อยยกขึ้น
เก็บ
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เล็กกว่า
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันนี้ไม่ใช่เก๋าละ
อันนั้นน่ะหิน <laughs> เดี๋ยวเอาครีมบดปลาก่อน
เนี่ยต้องมีแน่
สายบัวทั้งนั้นเลย
โอ้นี่ไงหินเลยพี่ฟอง
มันมันเห็นพื้นเลยนะพี่
เนี่ย
ไม่หลุดด้วย
เขย่าเลยเขย่าเลย โอเค
ตอนนี้นะครับเรือของนักกีฬาตกปลาเนี่ยก็ได้ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละลำเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ปลาของแต่ละลำเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ สุดยอดเลยอะ น่าเสียดายครับ เด็กเรือไม่ได้ร่วมการแข่งขัน นี่นะครับก็จะเป็นเรือ pongmarine ยี่สิบ ที่ได้ ร่วมการแข่งขันนะครับ เป็นเรือไต่เนตรนะครับ โอ้ยมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด จิ๋วแต่แจ๋ว ตอนนี้ก็ได้หมดเวลาการแข่งขันไปที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือปลาทั้งหมดที่นักกีฬาทำมาได้นะครับ และต่อจากนี้ไปนะครับในช่วงเย็นนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาของกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นวงดนตรีแล้วก็มีข้าวนะครับ เป็นเอ่อบุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมเป็นการโยนเหยื่อเข้ารูนะครับ ซึ่งเด็กเรือเล่นไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว อะไร และนี่ก็เป็นบรรยากาศในงาน Yamaha Pro Fishing Thailand Game สองพันยี่สิบสาม นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องเด็กเรือด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ เรือที่ดีต้องต้อง pongmarine ยี่สิบ เท่านั้นครับผม